สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไปดู 12 ไอเทมที่หายากที่สุดภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยไป เย่แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องผมขออธิบายความหายากของไอเทมก่อนละกัน มันจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันครับ แบบแรกก็คือตามสีของข้อความ ถ้าเป็นสีขาวจะเป็นไอเทมทั่วไปครับ พบเจอได้กับไอเทมส่วนใหญ่ สีเหลืองหรือก็คือไม่ธรรมดา ส่วนใหญ่จะเป็นไอเทมประเภทสมบัติ มีวิธีการหาค่อนข้างยุ่งยากหรืออันตราย สีฟ้าหรือก็คือระดับหายาก จะเป็นไอเทมประเภทอุปกรณ์ enchant สมบัติที่หาได้ยาก สิ่งที่สร้างขึ้นจากของ drop ของบอส หรือมีวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการหายากอยู่พอสมควร สีม่วงเป็นไอเทมที่หาได้ยากมากๆ มีไม่กี่ชิ้นเท่านั้นในโหมดเอาชีวิตรอด หรือบางอย่างก็เป็นไอเทมที่หาได้เฉพาะในโหมดสร้างสรรค์ สีทอง ตัวเกมไม่ได้ระบุครับ แต่มันจะอยู่กับ Ominous Banner ต่อมาแบบที่ 2 หายากตาม gameplay ครับ มันจะไม่ได้อ้างอิงจากตามสีของชื่อไอเทม แต่มันต้องเป็นไอเทมที่สามารถหาได้ในโหมดเอาชีวิตรอด ซึ่งก็จะมีไอเทมที่ 1 ฟองน้ำ แน่นอนฟองน้ำ มันเป็นไอเทมที่สามารถเอาน้ำออกจากพื้นที่ต่างๆ ได้ มีประสิทธิภาพมากกว่าการเอาถังตักน้ำออก หรือปูบล็อกถมไปเรื่อยๆแน่นอน ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆครับสำหรับหน้าที่ของมัน แต่มันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆครับ ซึ่งถ้าจะหามันนั้นสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยก็คือ ตามหา Ocean Monument ครับ มันเป็นสถานที่ที่อันตรายอยู่พอสมควร ถ้าเข้าไปก็อย่าลืมจัดการบอสก่อนละแล้วค่อยไปตามหาห้องที่มีรังฟองน้ำอยู่ ซึ่งโดยเฉลี่ยมันจะมีฟองน้ำอยู่ที่ 30 อันต่อห้อง ไอเทมที่ 2 Heart of the Sea หลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆมาแล้วสำหรับไอเทมชิ้นนี้ มันเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เอาไว้สร้างเจ้า Conduit ครับ หน้าที่หลักๆของมันก็คือเปลี่ยนคุณให้เป็น Aquaman ส่วนวิธีการตามหานั้น สิ่งแรกที่ผู้เล่นต้องมีก่อนเลยก็คือ แผนที่ขุมทรัพย์ครับ สามารถหาได้จากตามซากเรือต่างๆ และ ruin Ocean พอได้แผนที่แล้วก็ไปตามจุด mark สีแดงเลยครับ รูปกากบาท ซึ่งพอถึงจุดหมายแล้วก็ให้ขุดหาเลยครับ มันจะมีหีบซ่อนอยู่ ถ้าเจอแล้วก็ให้เปิดเลยครับ มีโอกาสเจอ Heart of the Sea แน่นอน ไอเทมที่ 3 แผ่นเสียง หนึ่งในของสะสมภายในเกม Minecraft ที่น่าจะลึกลับที่สุดภายในเกม ซึ่งอาจซ่อนเรื่องราวต่างๆ หรือเพลงเพราะๆเอาไว้ การจะมีไว้ครอบครองสักแผ่นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ซึ่งวิธีการหานั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละเพลง แต่วิธีการหาหลักๆแล้วก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกก็คือแผ่นเสียงของ C418 ทั้ง 12 แผ่นตามนี้เลย สามารถตามหาที่ตาม structure ต่างๆใน Overworld หรือให้เจ้า Skeleton ยิงธนูใส่ Creeper มันก็จะ drop แผ่นเสียงเหมือนกัน จะใช้วิธีแบบ advance ก็ได้นะ ได้เยอะเหมือนกัน ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือแผ่นเสียงยุคใหม่ครับ ก็จะมี Other Side Pigstep แล้วก็ 5 ซึ่งมันจะมีวิธีการหาเฉพาะตัวมากครับ เริ่มกันที่ Other Side จะสามารถหาที่ Dungeon Ancient City แล้วก็ Stronghold ครับ ต่อมา Pigstep สามารถหาที่ Bastion Remnant เท่านั้น และสุดท้าย 5 คุณต้องตามหา Disc Fragment 5 ทั้งหมด 9 อันก่อนที่ Ancient City พอได้ครบแล้วก็เอามาประกอบด้วยกันครับ ก็จะได้แผ่นเสียง 5 ออกมา ซึ่งการมาที่นี่ค่อนข้างอันตรายครับ ต้องจัดการการเตรียมอุปกรณ์ให้ดี เพื่อความปลอดภัยเหมือนกับแอป NoxFiles ครับผม จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยจัดการไฟล์ในโทรศัพท์ของคุณ ให้ถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ มีฟังก์ชันเด่นๆเลยก็คือล้างไฟล์ขยะครับ ซึ่งมันจะลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นออก ช่วยให้โทรศัพท์มีความจำเพิ่มมากขึ้น ฟังก์ชันเร่งความเร็วโทรศัพท์ จะช่วยเคลียร์ข้อมูลที่ทำงานอยู่เบื้องหลังออกจากแรม ช่วยให้โทรศัพท์ทำงานได้เร็วขึ้น และฟังก์ชันสแกนไวรัส จะช่วยปกป้องโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัยจากไวรัสอันตราย ที่มาตามเว็บแปลกๆ หรือแหล่งที่มาที่น่าสงสัยทำให้โทรศัพท์ปลอดภัย สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store ได้เลยนะครับผม หรือจะโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ สะดวกกว่ามาก อย่าลืมไปดาวน์โหลดเยอะๆกันนะครับ ไอเทมที่ 4 Banner Pattern มันคือไอเทมที่เอาไว้ทำลวดลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะให้กับแบนเนอร์ครับ มีทั้งแบบหาง่ายแล้วก็แบบหายาก โดยรูปแบบที่หายากที่สุดก็คือ Banner Pattern Thing ครับ หรือก็คือรูปไอคอนของบริษัท Mojang Studio ซึ่งวิธีการทำนั้นก็คือเอา Enchanted Golden Apple ร่วมกับกระดาษครับ ก็จะได้ Banner Pattern Thing ออกมา ไอเทมที่ 5 Enchanted Golden Apple มันคือของกินที่หายากที่สุดในเกมครับ หลังจากที่มันไม่สามารถ craft ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.9 ถ้าหากคุณกินเข้าไป คุณจะทรงพลังอยู่ประมาณ 5 นาที ส่วนวิธีการตามหานั้นสามารถตามหาที่ตาม structure ต่างๆ ตาม Overworld และใน Nether ไอเทมที่ 6 หัวของตัวละครต่างๆ ไม่ต้องตัดหัวก็หาหัวได้ครับ มันเป็นไอเทมประเภทของสะสมหรืออัญเชิญบางอย่าง ที่มีวิธีการหายุ่งยากอยู่พอสมควร ซึ่งวิธีการได้รับหัวมานั้นก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกก็คือ หาได้ปกติก็จะมี Wither Skeleton จะมีโอกาส drop หัวอยู่ที่ 2.5%เมื่อสังหาร และหัวของ Ender Dragon จะอยู่ที่ End City ครับ บนส่วนหัวของเรือ และหัว Skeleton บางทีอาจจะเจอได้นะที่ Ancient City ประเภทที่ 2 โจมตีด้วย Creeper Charge ครับ หาก Creeper Charge ระเบิดใส่ตัวละครที่สามารถ drop หัวได้ ก็จะมี Zombie Skeleton Creeper และ Wither Skeleton โอกาส drop หัวก็จะอยู่ที่ 100%ครับ แต่ว่าจะได้แค่ 1 หัวต่อการระเบิด 1 รอบนะ ถ้าระเบิดโดน 2 ตัวมันก็จะ drop แค่อันเดียวเหมือนเดิม ไอเทมที่ 7 Nether Star มันเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเจ้า beacon ครับ ซึ่งการที่จะได้มันมานั้น คุณจำเป็นต้องปราบเจ้า Wither Boss ซะก่อน โดยมันเป็นหนึ่งในบอสที่สู้ยากที่สุดในเกม ซึ่งการที่จะได้บอสตัวนี้มานั้น คุณจำเป็นต้องอัญเชิญมันออกมาเองครับ โดยการวาง soul sand เป็น T-pose จากนั้นก็หัว Wither Skeleton 3หัว วางเป็นหุ่นไล่กาครับ ก็จะเป็นการ summon บอสตัวนี้ขึ้นมา ไอเทมที่ 8 Totem of Undying สำหรับความสามารถของไอเทมนี้ก็คือ เมื่อผู้เล่นถึงฆาตแล้ว มันจะทำการชุบชีวิตผู้เล่นและให้เอฟเฟกต์ป้องกันตัวอีกนิดหน่อย ซึ่งการที่จะได้มันมานั้น คุณจำเป็นต้องปราบเจ้า Evoker ซะก่อน และแน่นอนครับ ตัวนี้มันไม่ได้รับมือง่ายๆ ส่วนวิธีการตามหาเจ้า Evoker นั้นก็จะมี 2 วิธีด้วยกันครับ วิธีแรกก็คือ ตามหาที่ Woodland Mansion เจอแน่นอนครับสักหนึ่งตัว ส่วนแบบที่ 2 ก็คืออยู่ใน Event Raid จะอยู่ในโหมด Normal Wave ที่ 5 ขึ้นไป ไอเทมที่ 9 Trident มันเป็นหนึ่งในอาวุธชนิดหนึ่งที่สามารถโจมตีได้ทั้งระยะประชิดและระยะไกล สามารถใช้งานใต้น้ำได้ดีมาก แต่แน่นอนครับ มันเป็นอาวุธชิ้นเดียวที่หายากมากเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณไม่สามารถ craft มันได้ ส่วนวิธีการตามหานั้น คุณจำเป็นต้องจัดการดาวที่ถือ Trident อยู่ และแน่นอนไอ้ตัวที่ถือ Trident อยู่มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ ถ้าสังหารมันจะมีโอกาสอยู่ที่ 8.5% ที่จะ drop Trident ออกมา ไอเทมที่ 10 Netherite ถึงมันจะเป็นไอเทมหายาก แต่มันก็ได้รับความนิยมในการตามหาเช่นกัน เพราะว่าของมันต้องมี มันเป็นวัตถุดิบที่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในการอัปเกรดอาวุธ อุปกรณ์ หรือชุดเกราะเพชร ให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่าเดิม หรือถ้ามากกว่านั้นก็เอาไปอัดเป็นบล็อก อาจจะเอาไว้โชว์หรือทำเป็นแท่น beacon ก็ได้ โดยส่วนประกอบในการสร้างเจ้า Netherite นั้นก็จะมี 2 อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยก็คือ Netherite Scrap สามารถหาได้จากการขุดแร่ Ancient Debris ในเหมืองใต้ดินใน Nether และเอาไปหลอมในเตาครับ ก็จะได้ Netherite Scrap ออกมา หรือจะไปตามหาที่ Bastion Remnant ก็ได้ครับ หาให้เจอ 4 ก้อนขึ้นไป แล้วก็แท่งทองครับ ใช้ทั้งหมด 4 ก้อน จากนั้นก็เอาทั้ง 2 มารวมกันครับ ก็จะได้แท่ง Netherite ออกมา ไอเทมที่ 11 ปีก Elytra มันเป็นหนึ่งในไอเทมประเภทยานพาหนะชนิดหนึ่งของเกม ความสามารถของมันก็คือใช้ล่อนจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ แต่ถ้าหากมีพลุก็ใช้บินได้เลย ส่วนวิธีการตามหาปีกนั้น ผู้เล่นจำเป็นต้องหา End City ที่มีเรือ จากนั้นก็เข้าไปในเรือครับ ปีกจะอยู่ตรงนั้นเลย เรือหนึ่งลำจะมีปีกหนึ่งอัน และไอเทมที่ 12 ไข่มังกร แน่นอนครับ นี่ไม่ใช่ไอเทมหายากธรรมดา เพียงเพราะว่าตัวหนังสือสีม่วง แต่มันเป็นไอเทมที่มีเพียงหนึ่งเดียวในเกม ตราบใดที่คุณไม่ทำฟาร์มปั๊มมัน และมันดันมีด้วยนะ ซึ่งวิธีการตามหานั้น คุณจะได้มันมาต่อเมื่อคุณปราบมังกรเสร็จแล้ว ได้แค่รอบแรกเท่านั้นนะ รอบต่อไปไม่มี และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย่.